สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะครับ คลิปนี้แอดมินนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ 27 นะครับ ฉบับล่าสุดที่มีผลบังคับ วันนี้เป็นวันแรกทั่วประเทศ ข้อกำหนดเหล่านี้นะครับ ทางด้านของ แฟนเพจ Facebook iLaw นะครับ ซึ่งเป็นโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อประชาชนได้มีการเขียนโพสต์เอาไว้ในเพจ iLaw นะครับท่านผู้ชมสามารถไปติดตามและศึกษาเรียนรู้ข้อกฎหมายนี้เพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่ง iLaw ได้เขียนแล้วก็ให้ความรู้เอาไว้ค่อนข้างดีมากนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอ ข่าวในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวที่ไม่จริง ถ้าหากว่าสร้างความหวาดกลัวสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว ล้วนแต่มีความผิดตามข้อกำหนดฉบับที่ 27 แห่งพระราชกำหนดพรกฉุกเฉินนะครับ ก็คือฉบับล่าสุดฉบับที่ 27 นี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ในช่วงก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี 63 นะครับ ช่วงประมาณเดือนมีนาพรก ข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ 1 เนี่ย ได้ระบุโทษหรือว่าความผิดเอาไว้เพียงแค่การนำเสนอข่าวเกี่ยวกับ การติดเชื้อของโรคโควิดอย่างเดียว แล้วก็ระบุโทษเอาไว้ว่าจะต้องไปอิงกับพรบคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 แต่ ข้อกำหนดฉบับที่ 27 นะครับ ได้เอา ความผิดจากพรบคอมพิวเตอร์ออกไป แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีผลนะครับ มีผลแต่ว่าเขียนให้มันสั้นขึ้น แล้วก็ให้อยู่ในดุลพินิจของเจ้าพนักงานนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ทีนี้ เราไปดูกันว่า ข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ 27 ที่มันเกี่ยวข้องกับการนำเสนอข่าวไม่ว่าจะจริงและไม่จริง โดยเฉพาะข่าวที่บิดเบือนสร้างความ หวาดกลัวสร้างความสับสน สร้างความเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็มีผลต่อความมั่นคงของรัฐเนี่ยเขาเขียนระบุเอาไว้อย่างไรนะครับ ข้อกำหนดฉบับที่ 27 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 27 ข้อ 11 นะครับ มีใจความว่า ข้อ 11 มาตรการเพื่อมิให้ มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดนะครับคำว่าสื่ออื่นใดนี้ก็หมายถึงรวมสื่อออนไลน์ด้วยนะครับที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิด ในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั่วราชอาณาจักรนั้น เป็นความผิดตามมาตรา 9 วงเล็บ 3 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 การกระทำที่จะเป็นความผิดตามข้อ 11 ดังกล่าวนะครับ ต้องมีองค์ประกอบทุกข้อรวมกัน ดังนี้ 1. การเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดนะครับ หมายถึงรวมสื่อออนไลน์ด้วยนะครับ 2. ที่มีข้อความอันอาจ 2.1 ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือ 2.2 เจตนาบิดเบือนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ข้อ 3 การกระทำเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งในราชอาณาจักรไทยไม่จำกัดเฉพาะพื้นที่ควบคุมสูงสุดเท่านั้น การฝ่าฝืนข้อ 11 มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท ซึ่งเป็นโทษที่กำหนดไว้ในมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ นี่คือข้อความที่ระบุเอาไว้ ในข้อ 11 นะครับ แห่งข้อกำหนด ที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินฉบับล่าสุด เพราะฉะนั้น ถ้าภาครัฐจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการปราบปรามนะครับ สื่อที่บิดเบือนหรือว่าสร้างความหวาดกลัวสร้างความเข้าใจผิดให้พี่น้องประชาชนนั้น ก็จะต้องจริงจังนะครับ นี่คือฉบับที่ 27 แล้ว มีการปราบปรามเรื่องเหล่านี้เนี่ยจริงจังขนาดไหน ส่วนใหญ่คดีที่ ถูกตัดสินนะครับ เนื่องจากทำผิดพรกฉุกเฉิน ตามข้อกำหนดตั้งแต่ฉบับแรกมาจนถึงฉบับที่ 26 นะครับ ก่อนที่จะมาถึงฉบับปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นความผิดที่มีการโพสต์ทาง Facebook ซะมากกว่านะครับ ในกรณีเรื่องของยารักษา โรคโควิดต่างๆนะครับ ไล่มาตั้งแต่ปีที่แล้วผมขอไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกันนะครับ มีการรายงานข่าวที่บิดเบือน มีการโพสต์ มีการแชร์ แต่ว่า สื่อทางช่อง YouTube เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเอาจริงเอาจังแล้วลงมาตรวจสอบขนาดไหน นะครับ บาง แห่งมันก็ดูจะหากินกับพี่น้องประชาชนที่กำลังทุกข์ยากลำบากมากเกินไป เพราะนั้นคลิปนี้ผมไม่ฟันธงแล้วครับ เอาข้อมูล เอาข่าวสาร เอาความรู้ จากพรก ฉุกเฉินฉบับล่าสุดนะครับ ฉบับที่ 27 มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ และท่านผู้ชมก็สามารถไปอ่านเพิ่มได้นะครับ มีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว และที่สำคัญ ข้อกำหนดข้อที่ 11 นะครับ ข้อที่ 11 ที่อยู่ในข้อกำหนดฉบับที่ 27 นี้เนี่ย เขาไม่ได้จำกัดเฉพาะข่าวที่มันเป็นข่าวเท็จอย่างเดียวนะครับ แม้ว่าจะรายงานข่าวจริงแต่สร้างความหวาดกลัวและความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน ก็จะถือว่ามีความผิด ตาม ข้อกำหนดฉบับที่ 27 นี้ ส่วน ข้อมูลอันเป็นเท็จถ้าหากนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนั้นก็ไปอิงกับความผิดในพรบคอมพิวเตอร์ปี 2550 เห็นไหมครับ ก็ถือว่ามันครอบคลุมมากขึ้น อยู่ภายใต้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่มากขึ้น ทีนี้ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่แหละครับ ว่าจะปฏิบัติการและปราบปราม Fakenews หรือว่าข่าวปลอมหรือว่าข่าวบิดเบือนเนี่ยให้มันจริงจัง เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐโดยตรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก AnewsTime หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่จะได้รู้ว่าการรายงานข่าวการเสพข่าวในแต่ละที่แต่ละแห่งนั้น บางทีเราก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมภาครัฐเจ้าหน้าที่ไม่ลงโทษเลยเหรอไม่มีบทลงโทษอะไรเลยเหรอ จะได้มาแต่แจ้งเตือนว่าข่าวนั้นปลอมข่าวนี้ปลอมแต่ไม่มีบทลงโทษอะไรเลยหรืออย่างไร เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันกินเวลามาตั้งแต่ การระบาดรอบที่แล้วปี 63 มาจนถึงตอนนี้ยิ่งแพร่กระจายหนักนะครับ เรียกว่า แพร่หนักพร้อมๆกับไวรัสโควิดเลยนะครับ กับข่าวที่บิดเบือนและสร้างความสับสน เพราะนั้นก็นี่คือเกราะกำบังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผม นำข่าวสารนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลนี้จากแฟนเพจ Facebook iLaw โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อประชาชนมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนายกนัดหารือกับทีมเศรษฐกิจ แอดมินกำลังตามอยู่นะครับ มีข้อสรุปเป็นประการใดจะมารายงานให้ทราบในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ